หยุดก่อน หากคุณเป็นหนึ่งในธุรกิจเหล่านี้ อุตสาหกรรมการผลิต ธุรกิจสุขภาพและความงาม การเงินและการลงทุน ธุรกิจที่เกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาหรืออื่นๆ คุณรู้ดีว่าในปัจจุบันบริษัทต่างๆกำลังก้าวข้ามการทำงานแบบเดิม มุ่งสู่ความปกติใหม่ เทคโนโลยีและดิจิทัลได้เข้ามาเป็นส่วนประกอบหลัก และมีความสำคัญในการดำเนินธุรกิจ ส่งผลให้เกิดการทำงานที่ยืดหยุ่น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ก็สามารถมีส่วนร่วมในการทำงานได้ทุกเวลา ยิ่งไปกว่านั้น เทคโนโลยียังช่วยให้การติดต่อสื่อสารง่ายยิ่งขึ้น สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ทันที ทำให้มีไอเดียใหม่ มีประสิทธิภาพในการทำงาน และธุรกิจเติบโตมากยิ่งขึ้น แต่ในทางกลับกัน การทำงานแบบดิจิทัลก็ถูกโจมตีจากอาชญากรไซเบอร์อย่างต่อเนื่อง และมีข่าวเกี่ยวกับการแฮ็กข้อมูลสำเร็จอยู่เป็นจำนวนมาก เพราะบางบริษัทมีการเลือกโซลูชันที่ไม่มีการเข้ารหัสตั้งแต่ต้นจนจบ ทำให้ไม่สามารถรักษาความปลอดภัยไว้ได้ PlanetComm รู้ดีว่าภัยจากการคุกคามทางไซเบอร์ เป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก เพื่อป้องกันการสูญหายของข้อมูล ชื่อเสียงบริษัท และค่าใช้จ่ายต่างๆ ด้วยการรักษาความปลอดภัยแบบ end to end ที่สามารถให้ความปลอดภัยตามมาตรฐาน โดยข้อมูลลูกค้าที่ส่งผ่านผู้ให้บริการ จะได้รับความปลอดภัย ด้วยการเข้ารหัสก่อนถูกส่งไประบบคลาวด์เพื่อจัดเก็บ ดังนั้นแม้ว่าข้อมูลส่วนหนึ่งจะถูกโจมตี ก็ไม่สามารถนำข้อมูลออกไปใช้ได้ เนื่องจากเป็นการเข้ารหัสตั้งแต่ต้นจนจบอย่างแท้จริง ด้วยโซลูชันการทำงานร่วมกันและการประชุมทางไกลของ Cisco สามารถสร้างข้อกำหนดด้านความปลอดภัยได้แตกต่างกัน เพื่อให้การใช้งานนั้นเหมาะสมกับแต่ละอุตสาหกรรม ในธุรกิจการแพทย์หรือ Telehealth การพูดคุยระหว่างแพทย์และผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นการโทรหรือวิดีโอคอล การจัดเก็บผลการรักษา ล้วนเป็นข้อมูลที่ต้องมีการรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างยิ่ง โซลูชันของ Cisco จึงปกป้องการสื่อสารทางไกล ด้วยการควบคุมดูแลโดยล็อก PIN ที่ตรวจสอบการเข้าสู่ระบบ บังคับออกจากระบบในกรณีที่ลืมล็อกเอาท์และลบข้อมูลจากอุปกรณ์ระยะไกล โซลูชัน WebEx เป็นไปตามมาตรฐาน HIPAA กฎระเบียบด้านความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย ได้มีไว้เพื่อปกป้องข้อมูลการดูแลสุขภาพของคุณ โดยการเข้ารหัส อี ทู อี ช่วยปกป้องข้อมูลเพิ่มความอุ่นใจ ซึ่งหน่วยงานภาครัฐและด้านการเงินอื่นๆ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ต้องมีการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลอย่างแน่นหนาและรัดกุมเช่นกัน Federal Risk and Authorization Management Program ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือหน่วยงานรัฐบาลที่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของ Federal Information Security Management Cisco Connected Mobile Experience ช่วยให้ธนาคารตรวจจับ เชื่อมต่อ และมีส่วนร่วมกับลูกค้าผ่านอุปกรณ์พกพาเมื่ออยู่ในสาขา ซี เอ็ม เอ็กซ์ เพิ่มความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่ง ด้วยการระบุสถานะของอุปกรณ์พกพาในสาขาแบบ Real Time และจะส่งการแจ้งเตือนไปยังทีมรักษาความปลอดภัยของธนาคารเพื่อดำเนินการต่อไป นอกจากนี้โซลูชันรักษาความปลอดภัยของข้อมูลของ Cisco ยังตอบโจทย์กับธุรกิจอื่นๆ เช่น ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทางปัญญา หรือธุรกิจภาคการผลิต แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ว่าธุรกิจไหนก็ต้องการการป้องกันของข้อมูลจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ทั้งนั้น โซลูชันของ Cisco สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานให้เหมาะสมกับธุรกิจต่างๆ ได้อย่างยืดหยุ่นและปลอดภัยในการใช้งาน มุ่งสู่ความปกติใหม่อย่างมั่นใจ ปลอดภัย ปรึกษา PlanetComm